รีบไปยังรีบไปยังหรือยัง
ให้เดินให้มันช้า
ไอ้ไม่ต้องรีบพี่ลินช้าๆก็ได้
ไง เฮ้ย อะไรน่ะ
ๆโอ้ my god อยู่ในแก๊ส
ว้าว ปลาหมึกปลาหมึก
แก๊สอยู่ไหนวะไม่เห็นมีเลย
เมื่อกี้ฉัน
ตายแล้ว
ไปแล้ว
แล้วตัวนั้นซอมบี้มันจะทำอะไรเราปะไท
โอ้
ไม่ทำครับผม
ทันอะ
เดี๋ยวฆ่ามันฆ่าพี่ลินแน่นอน
เออเฮ้ย
ไอ้ตัวเนี้ยทำแน่นอนเลย
กระโดดไม่ได้เต้
ฆ่ามันฆ่ามัน
อ๋อ
แต่แล้วต้องรีบไปต้องรีบไปตอนนี้ต้องแย่งของคนอื่นก่อน
slow motion มากๆเลย
ที่เปิดตรงไหนก็ได้นะคะอุ้ยเพชรมาแล้วโอ้โหเพชรครั้งแรก
เฮ้ยจริงปะ
ปัตตภี เพชรครั้งแรกนี่ไงเพชรกับลูกไก่
โอ้ เราจะฆ่าไอ้นี่ได้ไงอะ
โอ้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 ช่วยด้วย
ตายอย่างช้า
ช่วยไม่ได้นะจ๊ะ
เฮ้ยกลัวมันจะทำอะไรเราปะ
น้อง
ๆนี่ผมตีอยู่
โอเค
พี่ลินตีเลยถือมีดแล้วตีมันได้เลย
อะไรวะได้มาแค่สี่ก้อนเอง
ตีตัวเขียวเขียวเขียวโอ๊ยไม่น่าไป
มีอีกข้างหน้า
ไม่ไม่
ตีมันเลย
พี่ลินตายเหรอ
ขออนุญาต
ใช่ตัวเขียวเขียวมันโหดอ่ะ
ไม่เป็นไรผมฆ่าให้
แอะแอะ
เดี๋ยวไปเอา
เอ้า
บอกไหมบอกไหมให้ใช้
ของก่อน
เอาอันนี้ขุดกลับเฉยๆมันจะได้กลับแบบง่ายๆอ่ะ เขากลัวเพชรเขาหายอ่ะเขาได้เพชรแค่นี้เองนะเต็งสองสามเขาได้ได้แค่มาสี่เม็ดเนี่ยเธอ
เอ้า ลินตามไปเก็บมีดแล้ว
โอเค
มีดเล่มสุดท้ายของทีม
เราได้บานเบอร์เลยเธอเราได้สี่เม็ด
เฮ้ยเธอทีมเขาไม่มีมีด
เล่มสุด
มีดอยู่ไหนอ๋อนี่ไงเห็นแล้ว
แล้วเว้ย
อะไรวะ
<laughs>
มีดเล่มสุดท้ายของทีม
ทีมเขาช้า
โอ้โอ้
ไม่เป็นไรผม
เต้เอามีดมา <laughs> เต้ขโมยมีดดาบ
ผมฟันแป๊บนึง
ได้ขโมยมีด
อ่ะ
โอ
เอาออกได้ไงอะ
้ บักบัก รู้จักเปล่าบักอะบักอะบัก
บัสหนึ่งสองสาม
นู่นนู่นพี่ขวัญไปข้างหน้าเลยไปข้างหน้าเลยเดี๋ยวนี้ไม่เอา
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยว
ไปข้างหน้า
พี่ลินไปตีไปตีนะพี่ลิน
เดี๋ยวเก็บไว้นี้ก่อน
ดาบอยู่ไหนอะเต้เอาไปตอนเอ้ยเต้ไม่รู้ว่าเต้เอาไปอะ
โอ้โหลี
บอสให้อยู่ผมตีบอสให้อยู่อ่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอเค thank you
เฮ้ยอะไรอ่ะ อ้าวโอ้เต้โอ้ไม่ใช่เต้พี่จะตกแล้วพี่โอ้จะตาย
อะไรตก
กระโดดกระโดดเอ้ยจะตกเนี่ย
โอ้โห
ดาบอ่ะ
เหมือนเขาบันมากเลยนะรู้นะ
มีมีบล็อกโอเคเดี๋ยววางบล็อกทันไหมทันไหมวางบล็อกวางบล็อกเร็วกูตกลาวา โอเคกูรอด
คู่นู้นเขาดูสนุกกันมากเลยอะเราเดินช้ามาก
นี่อย่าดูนะอันเนี้ยประสาทกูอะ
เอาล่ะกู
เอาเมื่อกี้ยังโดได้เลย
ไม่ได้ดูอะไรมึงเลย
น้องพีเอามาคืนน้องพีเอามา
เองเดี๋ยวเขาช่วยขุด ไม่เป็นไร
พี่ผมเป็นอะไรกับซอมบี้ยักษ์สองตัวนี่วะ
คืน นั่นดีเต้สองรอบสามรอบ
ก็จะสอบกันเหรอ
ตีก่อนตี
เขาขุดทองให้แล้วกันนะโอเคเธอขุดที่เหรอเอา
อืม ตามมาครับตามมา
เออจะวิ่งก็ช้ามากเอ้ยน้องขวัญแย่ง
เอ้พี่ลินไม่ต้องไม่ต้องตามมาแล้วพี่ถอย
<laughs> ว้าว
เฮ้ยตีตีพี่บี้ยักษ์พี่บี้ยักษ์
ข้างหน้าเห็นทางลัดของอ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยลาวา
พี่ลินพี่ลินได้เลยแอมแอม
เต้ช่วยหน่อยตายแล้วแหละ
ไอ้วะ มาแล้วไอ้เต้มาแล้วเต้ยานี่มันของพี่เต้ยา เต้ยาขอเก็บทองก่อนเต้ยา เช่บอกว่ายาบอกว่ายา
ไอ้
สมน้ำหน้า
เลยโอ้ย
มา สมน้ำหน้าโโดนขังไว้ซะโอ้โหเต้ขอบคุณมากที่ทำให้พี่ได้เดินสะดวกขึ้น
จบ ขอบคุณใช่ไหม
บาง
พี่ขวัญ lucky block ข้างหลังอะ
ยังไม่ได้ขุดเธอขุดเลยตรงนั้นอะ
เจ๊ช่วยผมด้วยได้ป่ะ
อ้าวรอดเฉยเลย
ทำไมต้องช่วยอะ
ว่าไม่ได้อะไรเลย
ตาย
เจ๊เจ๊ทำอย่างนี้กับผมใช่ไหม
เต้จมน้ำ
ให้จมน้ำตาย
ลืมกด save ด้วยนะ
เจเค
ปราสาทมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
งมันคงไม่ดีอะเป็นประสาทไม่ดีแบบไม่ดีเดี๋ยวทางการทาง
อย่างน้อยก็ได้ทองแล้วว่า
เออใช่
คุณเจรอผมด้วย
แต่ก็เทียบไม่ได้กับไอ้ที่เขาเอาไปกันนะ iron ข้างล่างอ่ะ
ไม่ใช่
พี่ขวัญนะไปเก็บเลย
อะไรอ่ะไม่เอาอ่ะพี่ให้ไปเก็บ
ไหนอะจุด
เที่ยว
save อยู่ไหนอะ
<laughs> ปุ่มหาย
เออไหนปุ่มอะ
<laughs>
ปรากฏฝั่งนี้เลยครับฝั่งนี้มีผม
โอเค
ครับเดี๋ยวปิดทางน้ำก่อนครัชไหนวะเฮ้ยปิดยากจริงจังกระโดดข้ามไม่นี่มาเลยหัวฟักทอง
ปึ๊บ
<laughs> ลองล่วงนะ
ปึ๊บ
เอ๊ะ
ยิ่งตัวจิ๋วด้วย
เปิด โอเค
โอ้โห
เอาหมาตาม <laughs> ไอ้เต้
<laughs> มาเป็นขบวนเลยเล่นน้ำเลยนะ
ใช
ข้างหน้าด่านอะไรอ่ะ
่
น่ารักอ่ะ กุ้งกิ้งมุงมิง เดี๋ยวกลับ
อะไรอันสุดท้ายฮะ
กลับบล็อกก่อน อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึง กลับแถวก่อนแถวแล้วอยู่ไหน
อ่ะ แถวกับแถวกับแถวปะเปิดชิง
อุ้ย อุ้ยมา
โอ้ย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 
โห มาเยอะมาก
อุ้ยได้ธนู enchant มาแล้วพี่ขวัญ
ดีมาก
อยากขี่ม้าจังเลย ม้าพยศเหรอเนี่ย
ลิน
มาพยศ
<laughs>
แต่เราไม่มีลูกธนูอะพี่
เหมือนใคร
อ่าเอ้ย
เออ
ใครตีอีกอ่ะ โอ้ย ตายอีกแล้ว
<laughs> ตายอีกแล้วน่าสงสารเจลินนะเต้ไปทำร้ายเจลินทำไมเนี่ย
เออพี่นินอุตส่าห์เอา
ผม ผมพยายามจะทักทายแบบเราเพิ่งเจอกันใหม่
เอาอ๋อเต้ทำเหรอ คือเมื่อกี้เอาบล็อกหกสิบสี่ชิ้นออกมาใช้
<laughs> ไม่เป็นไรโอ้ยเป็นแล้ว
ไอเอาตารามาวะเนี่ย
เขาเองแย่
<laughs> เอา
ใครเป็น
โกรธ
สลับไปด้วย
คนสร้างบันไดอะโหดเวอร์
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เขาเก็บของเก็บไม่ได้เนี่ยพี่ขวัญ
ถ้าวางงี้ก็ตาย
อ้าวตาย
แข่งอะไร
เต้ทำบันไดให้หน่อยดิขอร้อง
ไอ้นี่ภาระเขาก็เยอะแล้วเนี่ยค่าซอมบี้เนี่ย
<laughs> เฮ้ย เอ้ย
แล้วเขาจะทำยังไงเนี่ย
เนี่ยดาบไอ้ช้างเขาหายไปแล้วเนี่ย
ฆ่าเราหน่อย
เออ
ชิวๆเลยกด W ค้าง
โอ้ยใครเปิด
แต่ไม่ได้ตีบล็อกอีกอะดีถ้าเดินชิวๆอะตกอีกแล้วอะ
โอ้ยเชี่ย
ไปได้แม็กมามา
ได้ระเบิด
เขาเจอดาบลักกี้เธอแล้วโอ้ยตาย
<laughs>
อยู่ข้างๆนู้นอ่ะกระจาย
ไม่มีดาบเลยอ่ะ
ลาก่อย
โอ้ยตายอีกแล้ว
ไปดูพี่ลินแป๊บตอนนี้พี่ลินอยู่ตรงไหนนะผมทำทางไปให้แล้วกัน
ได้ทำทางมาเลย <laughs> น่ากลัวหยุดก็ตายอ่ะ
ตัวใหญ่ขนาดนี้โอ้ my god oh my god
ตีหินก็ไม่ได้ เต้ไม่มีดาบแล้วก็ไม่มีขวานไม่มีจอบไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ตอนนี้เราก็ไม่มีเหมือนกัน <laughs> ทีมเราเริ่มเห็นแววแล้ว
ตีกับไอ้นี่ก็ได้
โอ้โหยาอันลักโคตรโหด
ใช่ โอ้โอ้
โคตรโหดกระโดดตบ
เฮ้ย เจอของ
อ่าเดินลงได้เลย
เนี่ย ไอ้แมกมาเนี่ยน่ากลัวเวอร์
อุ้ยพี่ถอยถอยต่อย
เอ้ย คืออะไร
โอ้ยโอ้โอ้
ลงหมดเลยโหย
ปักอีก
ซอมบี้ข้างล่าง
นี่นี่นี่ลงไปลงไป
พี่ขวานอย่าลืมบล็อก iron
โอ๊ย
โอ๊ย
โอ้ยทองมีทอง
โมโหแล้วนะโมโหแล้วนะ
พี่ขวาน
<laughs>
เราจะได้เก็บไหมเนี่ย
โอ๊ย
เอา
ทองหายอ่ะพี่ขวานเอาทองไปยัง
เอาตรงนี้
อะไร
เฮ้ย ซอมบี้ตัว
โอ้ย
โอ้ย
จิ๋ว
โดนฆ่าเนี่ย
โอ้ย
ไปกด save ก่อนดิพี่ตรงนี้มันมีปุ่ม save อยู่อ่ะจะได้ไม่ต้องอยู่ข้างบน
โอเค
เอ๊ะ
อ้าวไอไอ้บ้าแม็กมามึงฆ่ากูอีกแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยพี่ลินได้เพชร
โอ้ย โอ้ย
ทองอยู่ข้างบนอ่ะไอ้
พี่ลินได้เพชรว่ะ
ทองอยู่ข้างบน
จริงปะ
จริงเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาวิธีล่อแม่
ซอมบี้ทำอะไรเนี่ย
เอ้ยไม่ล่อใครสิบสองอันเนี่ย
ของเขา
อาเจ๊
โอ้โหแม็กมามันฆ่ากูอยู่เนี่ยแล้วกูยังไม่ได้เก็บใส่กล่องเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยมันตีผมแล้วเต็มไปหมดเลยชีวิตข้า
สู้สู้เฮ้ย เต้ช่วยหน่อย
ชีวิตพี่ไม่น่า
ไม่ทันแล้ว
โอ้
เลย
ตาย
ลาก่อนครับ
โอ้
โอ้ยแม็กมาเอาไงกับมันดี
ก็ ซอมบี้
เอ๊ะเกมหมดไปฆ่ามันดี
เออไปฆ่าเองสิ
เจ๊
ฆ่าเลยเต้พี่ให้หน้าที่นี้กับเต้ไปเลยเต้
แต่ผมต้องเอาทองให้เจ๊ลินก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยากมากเลยอ่ะ
จิ๋ว
เธอรู้สึกว่าบล็อกข้างล่างตรงนี้มันโดนระเบิดไปแล้ว
เดี๋ยวฆ่ามึงก่อนอีจิ๋วมึงปวดหลายรอบแล้วอีจิ๋วมา
อีลูก
อีจิ
มา
อีลูกซอมบี้
ใช่
โอ้ย
โอ้ยแม็กมามาอีกแล้ว
เราจะไปตีม้าทำไมเนี่ย
พยายามไล่อยู่ไล่อยู่ไล่อยู่
ไล่มันไปไล่มันไป
ครีมแมกมาอะไรอ่ะ
ชีวิตช่างน่าเศร้า
โอ้ย
ให้ค่าสลามไหมไหมพี่
ด้วยด้วยสลามด้วยก็ดี
เออเออเออมา
ของเขาเหลืออีกกล่องหนึ่งโอเคกล่องสุดท้ายนะฮะท้ายสุดเออสติ๊กก็มาทำอะไรเนี่ย
โอ้ย
ได้ของไม่ดีเลยอ่ะเจลินอยู่ไหนเนี่ย
พี่ขวานมาสนใจฝั่งนี้ก่อน
อยู่ข้างล่าง
อ่าฆ่าให้
ทำไมเคลียร์เองไม่ได้ล่ะ
มาช่วยมาช่วยดู
มันไม่ใช่ความผิดเขาไงเขาไม่ต้องมาเคลียร์ว่าใครอ่ะ
อะไรอ่ะไม่รู้เฮ้ยมาอีกแล้วแม็กมามันจะมาอีกแล้วหลบเต้
โอ้ยเพชรผมเจ๊เพชร
ขอโทษอยู่นู่นข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ไหนไหนไหนบอกเพชรบอกเพชร
มันมันไม่เห็นนะไม่เห็นนะใช่ไหมใช่ไหม
บอกเพชรบอกเพชรใช่ใช่ใช่ถอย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 
ถอยก่อนถอยก่อนแม็กมามานี่นี่เต้ก็มาเอาในกล่องนี้นะ
แล้วอันนี้คือบล็อกอะไรของของเต้เหรอ
นี่เราต้องเอาที่ขุดตรงนั้นนะพี่
เอากล่องนี้เออเอามาเอาที่คลิปขนแกะกล่องนี้เพราะว่ากล่องพวกพี่โดนมันพังไปหมดแล้วโดนระเบิดบึ้มไปหมดแล้วคืออันเนี้ยมันจะเป็นที่ตัดขนแกะพี่ไอ้สีขาวๆนี่คือขนแกะ
กันไกร อ๋อ
คือมันจะมี lucky block อยู่ในนี้คือเราก็ต้องขุดขนแกะไปเรื่อยๆเพื่อไปดูเพื่อไปขุด lucky block อ่ะ
แล้วแถวของพี่ลินแถวไหนเนี่ย
ประมาณนั้น แถวนี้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 
แถวนี้ใช่โอเค
ใช่ใช่
<coughs>
อู้ขนแกะแล้วก็มี love love ข้างหน้าด้วยอ่ะ
โอเคจ้า จัดเลย
อ้าว
โอ
อุ้ยอะไร
อ้าว
้
วะ มาถึงก็โชคดี อะไรวะ
อ้าว อ้าวเจ
อุ้ยไข่อะไรเนี่ย
เคเอง อ้าวทองเพชรเหรอ
อะไรวะเขาโชคดีตั้งแต่แรกเลยอะโอเค
ใช่
เรานี่ทำไมช่างดวงเจียวกันเจงๆเลยแพงเว้ยโอ้ได้อะไรมาก็ไม่รู้
อยากได้บ้าง
โอ้ยใครได้อะไรทำไมพี่
เราหรือเปล่านั่นไงกูว่าแล้ว
โอ้โห
ก็โชคดีนะโอเค ก็ดีนะ
โอ้โอ้โห
ไม่ต้องขุดเลยเจง
โอ้ยซอมบี้ยักษ์
เอ้ยเต้ เอาอีกแล้วนะ ตัวกี่ตัวละ
ให้แมว
สี่ตัวแล้ว
แล้วอันไหนว่าอันนี้ของเธอ
เออนี่ของเรา
ทำไมผมได้อยู่ตัวเดียวเนี่ย
ทำไมไม่เจอกล่องนี่เจอแล้ว ฟิว
ชิบหายแล้วแม่มด
ไหนพี่ลินได้เลย
โอ้เพชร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 
ไม่รู้เหมือนกันนะ
อะไรวะ
โอ๊ยโอ๊ยเกาะเกาะ
อืมอืมอืม
ไม่ได้อะไรดีๆเลย
ทำไมเพชรได้แค่สี่เม็ดวะ
เออเพชรกับไก่ได้นะ
เสกยักษ์เสกแกะเสกพ่อมด
อืม อืม
เสกหมาป่า
อย่าเสกนะ
อย่าเสียงดัง
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ยเขาขอโทษเขาขอโทษ
ก็ว่าอยู่มาจากไหน
มันเป็น creeper อย่างเดียวด้วย
ชิบหายแล้ว
อ่าเปอร์หมดเลย
อย่ามาด้านนี้ก็พอ
ทำไงล่ะ
เอ้ยดีดีพีให้เราระเบิดกันเราจะได้ระเบิดขนแกะฟังให้หมด มามามาไอ้หนูระเบิดซะ
แล้วถ้าระเบิดขนแกะ
ตา
เออ
แล้วไอ้นี่จะหายไหม lucky block อ่ะ
เออ
หายพี่ไม่หายลัคกี้บ็อกทนทานต่อการระเบิด
อ๋อ
เออ
โอ้โห
โอ้ยทีมนู้นเขาเล่นแบบโหดเหี้ยม
นั่นดิ โอ้โห
งั้นเราต้องเปิดได้มั่งแล้วแหละพี่ลินสู้
โอเค
มาคลิปกันต่อตรงนี้
ทำไมไม่เจอเพชรเลย
อ่ะ
ๆทำไมของดูกากๆจังวะ
มันไม่ได้ของดีเลยวะได้เพชรมาอันเดียว
ใครเป็นคนวางจ้าตรงเนี้ย
ไม่เจอกล่องเลยประเด็น
เรา โอ้
ติ๊กต็อกใครเป็นคนวาง
<laughs> นี่เจอละ
lucky potion
ต้อง
รู้สึกพีจะเป็นคนวางนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่เหรอ
เฮ้ย
ใช่
ตัวอะไรโผล่มันอ่ะ
เอ็มมี
ได้ระวังมั่ว
อ๋อเอ็ม
อ๋อ
มีแต่สุ่มปะใช่ไหม
ใช่ใช่เราใส่สุ่มหมดเลย
ถ้ามีแต่สุ่มก็นั่นแหละ <laughs> ดีบ้างไม่ดีบ้าง
ว้า
ไม่มีดีเลย
โอ้ยน่ารัก
เฮ้ย เจอไอ้นี่อีกแล้ว
เห็ดใช่ไหม
เฮ้ย โยนผิดอีกแล้ว <laughs> โยนอะไรลงไปวะเมื่อกี้
พี่ลินมันมีเหล็กอยู่ใต้ที่ขุดเราขุดไปด้วย
เจ๊เคะมาขุดทอง
มีมีด้วยเหรอ
ไม่ขูดขูดขูดไปเลย
ไม่น่าโยนผิดเลยเมื่อกี้อ่ะ
พี่ลิน
คือแบบกะจะทิ้งไงแล้วโอ้ยเสียดาย
ก็เลยได้ขนมมันมากิน
อืม ได้ขนมมากินเฉยเลย
โอ้ยแต่อะไรวะเนี่ยโอ้ยไม่อยากได้แกะนะเอามาทำไม
มันฝรั่ง
อยากจะให้แกะไง
อุ้ยพีระมิด
เราก็ได้พีระมิดเหมือนกันฮะ
เดี๋ยวลืมทำจุด save ตรงตอนจบหรือเปล่า
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
มีมีมีมั้งหรือว่าไม่เออไม่รู้จำไม่ได้
เอ้ย เอ้ย
ไม่มี
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ว้ายกระจุย
ไปค่ะเคนเริ่มกอบกู้
มีจ้ะ
เสรีภาพของเคนกลับมาแล้ว
อื
วันนี้ต้องมาเปิดพีระมิดก่อนโอ้ยโอ้โหแม่เจ้าโอ้แม่เจ้า
ม
เอาเพชรข้าขึ้นมา
เดี๋ยวช่วยพี่ขวัญขุด
เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ยตายอีกแล้ว
อยู่ได้บ๊อบอยู่ข้างในนั้นไปนะบ๊อบนะ อยู่ไปแหละข้างในนั้นบ๊อบ
โอ๊ย
โอ้โห
เต้ช่วยหน่อย
ไม่ทันแล้ว
โอ้ชิบหา ย
เกิดมาแล้วก็ตายเกิดมาแล้วก็ตายเนี่ย
โอ้ยบล็อกทองพี่ขวัญหายหมดเลย
พี่ขุดไปแล้วพี่ขุดไปแล้วเนี่ยขุดอันนี้ไป
โอ๊ย ทำไงดีเนี่ย
พี่ลินนี่เจอแล้วผมเจอแล้วเจอของสำคัญของทีมเราแล้ว
จะหนีเนี่ย
ไหน
ประมาณนี้ปั๊บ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 เอือตาย
ตีไม่ตายง่ายเลยไม่มีดาบเนี่ย
ตาย
อือ
ใช่
อือ อือ อือวายวายบ๊อบมาบ๊อบมาล่อบ๊อบ
ความตาย
ต้องเอาไปเก็บก่อน
ไปหน่อย
เอาอีกแล้ว
โอ้ยโอ้ยบ๊อบบ๊อบบ๊อบ
เอ้าบล็อกเพชรอยู่ไหน
เกิดแล้วตายเกิดแล้วตายเป็นร้อยรอบแล้วเนี่ย <laughs>
ตัวใหญ่เหรอ
ว่า
ใช่ เดี๋ยวจะหนีก่อนแป๊บนึง
อ๋ออย่าเหยียบใช่ไหมพี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปช่วยมา ผมไปฆ่าให้
ตัดขนแกะต่อ ไม่เป็นไรรอดมาจากตรงนั้นละ
ฝังไว้ใน
ผมไม่รอดแล้ว
เออฝัง ฝังแม่งไว้ข้างล่างอีบ๊อบมึงอย่าเก่งมึงอยู่ ไม่อยู่ข้างล่างอ่ะ
กล่องก็อยู่นู่นหมดเลยไอ้บ้า
ธนู
เก็บก่อน โอเค
ปึ๊บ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 
แล้วก็ไปตายกันที
ถามแต่เช้าให้หน่อยดิถามแต่เช้าให้หน่อย
มือไม่ว่างเลยอ่ะเจ๊
ให้หน่อย
อ่า time set
มันอยู่
โอ๊ย
ไอ้เปิด
โอ๊ย แม็กบ้ามา
โอ้ยเชียพี่ขวัญรีบเปิดเร็ว
ยอด ยอด
เอ้ยเอาไงอะ
ยอดเอา แล้ว
ต้องรีบแล้ว
ทำไมไม่เจอของ lucky lucky บ้างเลย
อ้ายขอโทษ
โอ้ มาอีกแล้ว
โอ้ my god
ไฟมาจากไหนอะ
รู้สึกผิด
ไปแล้วไปแล้ววิ่งหนีบ้าน
เคมึงไปเลนมึงไม่ต้องมายุ่งเลนกูเลย
โอ๊
ผมเล่นจบแล้วผมเล่นจบแล้ว
ย โอ๊ยทำไมมันโหดแบบนี้อะ หนีก่อน
โอ้โอ้ยต้องข้าม
พี่โยนบ๊อบเข้าไปก่อน
ซอมบี้มันเห็นเรามันจะตามเราเหรอ
ใช่
ใช่
ได้
ตายเลย
โอ้โหซอมบี้มันล้อมไปอ่ะ
โอ้ยสองทีเต็มเลย เขากอด
เดี๋ยวรอเดี๋ยวจัดการให้
ซอมบี้ใส่เกราะด้วยเหรอเนี่ยตลกมาก
ไอ้บ๊อบบ๊อบบ๊อบดีสบ๊อบ
This is a Bob
ไอ้ไอ้
yes
เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ให้เคลียร์ให้เคลียร์ให้
หืม
บ๊อบอีกแล้ว
ไป
เคลียร์บ๊อบให้หน่อยบ๊อบ
บ๊อบมันชอบฆ่าเราจะ
พี่ช่วยผม
โอ้
โอ้ย
ด้วย
โหย
พี่ลินตาย
ทำไมบ๊อบโหดจังอะ
พี่ลินมาทางนี้พี่นี่นี่นี่เข้ารู
บ๊อบรัวรัวเลยจังหวะนี้
รูนี่ อ่านี่รูนี่โอ้ยบ๊อบรูบ๊อบออกรูมาบ๊อบดีสบ๊อบเราปิดรูก่อน
ปิดเลยปิดเลย
ปิดไม่ได้เราไม่มีบอก
พี่รินมีแต่ปิดยังไงวะเนี่ย
power frame
ที่ขวาปิดเลย
ค่ะสุดแล้วค่ะรอทั้งสองท่านนะคะ
เฮ้ยอีบ๊อบอีบ๊อบ โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยระเบิด
โหดมาก อีพวกนี้
ระเบิด
โอ้ยโดนทุกอย่างที่ขวางหน้า
อือหือ
โอ้ยน้ำขัง
โอ้ยบ๊อบ <laughs> บ๊อบมาอีกแล้ว
โอ้
ตายร้อยยี่สิบล้านครั้ง
เขา
โอ้ระเบิด
<laughs>
โอ้ยอีลูก
มึงไม่ต้องออกมา
<laughs> อีลูกบ๊อบโผล่มา
เฮ้ยบ๊อบมาได้ไงวะ
เฮ้ยนี่มันพังมาถึงตรงนี้เลยเหรอเนี่ยโต๊ะ enchant เรา
เฮ
ไม่เห้ลืออะไรเลย
ยกล่องทอง เฮ้ยเต้ช่วยหน่อย
ไอ้ผม
บ๊อบจิ
พี่ลิน
บ๊อบจิ
จมน้ำอ่ะจมน้ำอ่ะ
ไม่
ไม่จะตายแล้วอีกนิดนึงเต้
มาช่วย
ตายแล้วผมไปตายคือดีกว่า
ไม่ โอ้โหโอ้โหรอดเหลือเชื่อ
<laughs> ช่วยช่วยเกมโหมดช่วย
โอ้ thank you หลายๆ
นี่ต่ออีกสองอันก็ชนะละ
ใช่
โอ้ยสับสนหมด
ยังยังเหลือตรงนี้อีก
โอ้ย
เลยเนี่ย
เร็ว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 โอ๊ยอ่ะอีบ๊อบ บ๊อบจองล้างจองหานจริงๆอะ
บ๊อบจริงๆ
หลบแป๊บ
โอ้ยเดินเดินช้ามากอยู่ในน้ำ
พี่ลินอยู่ไหนวะ
<laughs> อยากขี่ม้าเนี่ยแต่ก่อนมันจะรักเรา
อ่ะ แต่ซ่อมให้แล้ว
โอเคโอเคพี่ลินเหลืออีกสองอัน
โอเค
พี่ขวานเอ้ยเต้ทำจุด save ก่อนดิ save ไม่ทำกันไว้กูเงิบเลย
อึ๊บ
<laughs>
ลืมไงตรงนี้
นะ game mode นะครับขออนุญาต game mode
แต่ lucky block ตรงหัวใจนี่ทำไง
ทำไงคือ
อุ้ยสวยอ่ะ สวยมากอ้า
แล้วเราจะ
ทำไมครั้งนี้ไม่เจอเพชรหรือไม่เจออะไรเลยอ่ะ
<laughs>
มันลำลำบากมากเลยนะ
นี่นะจุด save
ไหนจะ save โอเค ตัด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 
หีบ อุ้ยเจอหีบด้วย
ตัดตัดตัด จะ save โอเคโอเคโอเค
หมวกทอง
ทำไมมันเขียนว่าเต้จะเคเซตวะ เอ้าเป็นมันเต้จะเคเหรอ
ไหน
อ๋อ
อ้าวผมเป็นเคเคซี่เหรอ
เออ <laughs> ใช่เต้จะเค
แล้วเจ้เป็นอะไร
<laughs>
เดี๋ยวดิ
เป็นเต้อะ
เต้เจเค
งงว่ากดปุ๊บเป็นเต้เฉย
โอเคเรียบร้อย ฮ่ายต่อไปเราไปตรงนู้นกันใช่ไหม
ตรงไหน
ใช่ ตรงนู่น
เราต้องกระโดดตรงนี้ก่อน
ตรงนี้เอาไงอ่ะพีต้องบอก ต้องถามพีนะคะเป็นผู้สร้างแบบอันนั้นอุ้ยบ๊อบเล็กบ๊อบเล็ก
ผัดผัดกันนะฮะผัดกันทุบทีละอัน
ครับผัดกันอะไรนะ
ผัดกันเหรอ
ผัดกันทุบค่ะผัดกันทุบทีละอัน
เออ เต้น
อันไหนก็ได้เจ็ดอันต่อคน
อันไหนตรงไหนอะตรงนู้นใช่
เจ็ดอันต่อคน เนี่ยพี่เดินมาใช่เดินมา
หัวใจ
คือแบบตอนนี้มือเปล่ามากเลยเหลือแต่ตัว
เดินมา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 
เราใช้มือเปล่า
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมือ
ตีก็ได้
เดี๋ยวนะ
เปล่าทุบก็ได้พี่
ใช่ใช่ไหม
ลูกบ๊อบลูกบ๊อบลูกบ๊อบ
เอามันฝังดินไม่ได้พี่
โอ้มันเป็นรูปหัวใจปะเนี่ย
ไป
เอาตาย
<laughs>
เฮ้ยลูกปั๊บ